ทางเลยก็ลำบาก ไม่ได้เดินง่ายๆนะครับ บนป่าบนเขาจริงๆข้ามห้วยด้วย ดูทางก่อนนะครับ เนี่ยเป็นร่องห้วย นี่ครับ ทางเดิน ทางเดินมีแต่ขวากหนามไม่ได้โรยด้วยคือคุระนะครับหินทั้งนั้นเลยนะครับ ทางนั้นคือของเก่านะครับของเก่า เดี๋ยวพาขึ้นเขานะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ ไม่เลย ขึ้นไม่ได้ เอา ถ้าโคนครับ นี่ ต้องถอดรองเท้านะครับ จริงๆแล้วต้นนี้นะครับต้นนี้ทลายใหญ่มากครับทลายใหญ่มากๆเลย นะครับทลายใหญ่มากๆแล้วก็ยุคนั้นผมหาคนตัด ยากมากแล้วก็ทิ้งหลายทีทิ้งไม่ได้ขึ้นมาตัดครับ แล้วทีนี้ทางเขาก็เยอะ ทางออกมาเยอะออกมาเยอะออกมาเยอะทีนี้ ทำให้ทลายของเขาใหญ่แต่รีบ ใหญ่แต่ไม่รีบ ทีนี้ก็แก้ไม่หาย แก้ไม่หายก็เลยต้องการจัดทิ้งครับผม มาทำอะไรบนเขาจ๊ะ ตอนนี้ผมมาเจาะ ปาล์มครับเจาะปาล์มให้ เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับผม อันนี้คือลายพีแล้วนะ ลายพีแล้วแล้วก็ไม่ได้ปลูกปาล์มใหม่นะ ปลูกแล้วเลยแต่ว่าที่หลวงมากินนะที่ร่วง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  ผมเคยเอาปาล์มมาปลูกนะครับที่หลวงมากินหมด ผมก็เลย ปลูกต้นไม้ให้ดีกว่าครับแล้วลูกเนียงอันนี้ต้นลูกเนียงครับชัวร์กว่านะครับ ชัวร์กว่า